ไหนใครที่เกิดในปีชวดกันบ้างครับ ใครเกิดในปีชวดขอเสียงหน่อยยกมือขึ้นดัง ๆ เลย และคุณเกิดปีชวดพศอะไรกันบ้างนะครับสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีชวดอยากรู้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ขอคอมเมนต์เยอะๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เก่งนะฮะ มีไหวพริบแล้วก็ปฏิภาณที่ดีมากๆ แต่มักจะเป็นคนที่จดจำและมีรายละเอียดที่ดีนะฮะ แต่ดวงชะตาในปี 2518 นี้ดวงของคนในเกิดปีชวดเนี่ยจะรวยหรือเปล่าเอ่ย จริงๆ คนที่เกิดในปีชวดนะ อย่างที่บอกมีไหวพริบปฏิภาณดี มีความละเอียดรอบคอบเยอะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เป็นจุดอ่อนของคนในเกิดในปีชวดในปี 2518 นะ และมันกำลังจะเปลี่ยนปีเข้าปี 2519 นะครับ คุณอาจจะมีความเหนื่อยล้ากับเรื่องของรายจ่ายและการเงินต่างๆ มากพอสมควรนะฮะ เพราะว่าคนที่เกิดในปีชวดอย่างที่บอกไปจริงๆ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ารู้จักอดออมมัธยัสถ์นะฮะ แต่เนื่องจากรายจ่ายและวิถีชีวิตที่มันมีอุปสรรคต่างๆ เกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวทำให้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยต้องเหนื่อยนะฮะในการหาเงินในการทำงาน แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้ใช้เองเต็มเม็ดเต็มหน่วย และรวมถึงการผ่อนชำระหรือการมีรายจ่ายทางด้านการเงิน อิสรภาพทางการเงินของคนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจึงถูกลดทอนลงไป แต่พอเข้าปี 2018 ปุ๊บ ดวงชะตาบางคนปีชวดเนี่ยเขามีเงินเก็บนะครับ มีเงินเก็บแต่สิ่งที่เป็นจุดอ่อนคือมันมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนะฮะทำให้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ไปกับเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะฮะแล้วก็ยังคงต้องแบกรับภาระต่างๆต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการงานคนเกิดปีชวดเนี่ยจะต้องใช้การแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะมากในปี 2518 ที่ผ่านมานะฮะแล้วคุณยังจะต้องเหนื่อยในการที่จะต้องต่อสู้กับคำพูดของคนนะเหนื่อยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆจากบุคคลอื่นจริงหรือไม่ครับ ถ้าเราจะบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจากที่เคยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เหือดแห้งลงไปพอสมควรเหมือนกัน แล้วคนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจริงๆผมก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าช่วงปี 2018 เนี่ยบางคนเอาเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นะครับแล้วเรื่องของการงานการเงินต่างๆก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนั่นเองครับพอมาถึงปลายปีบางคนอยากได้โบนัสหรือการประสบความสำเร็จต่างๆคนที่เกิดในปีชวดกลับได้ไม่สมดังใจปรารถนาเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเพราะว่าคุณสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาแต่ว่าในปีนี้เนี่ยในปี 2518 เนี่ยก็ไม่ใช่ปีที่รวยของปีชวดนะฮะแต่เป็นปีที่ต้องมีการใช้ไหวพริบและปฏิภาณนะครับในการแก้ไขปัญหาและการทำงานต่างๆแต่ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีแต่ดวงในปี 2519 นี้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ยจะเฮงปังดังรวยหรือประสบความสำเร็จแค่ไหน นะขึ้นอยู่กับการวางดวงและการเสริมดวงของตัวเองด้วยมีส่วนและองค์ประกอบ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดปีชวดในปี 2018 นี้นะฮะคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนคอบ่าไหล่ความเครียดระบบประสาทการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอการนอนหลับฝันแล้วรู้สึกว่าตื่นมาเนี่ยอาจจะนอนได้ไม่เต็มอิ่มมากนักดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของคนที่เกิดในปีชวดในปี 2018 อีกหนึ่งเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไปต่อในปี 69 ให้เฮงปังดังรวยและประสบความสำเร็จดังนั้นใครเกิดปีชวดนะฮะในวันที่ 6 ธันวาคม 2018 นี้เราจะมีการทำพิธีเสริมดวงกันนะฮะใครสนใจก็กดติดตามผมไว้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำเนาะอันนี้เรามานั่งทำนายดวงชะตาให้ไม่พูดเรื่องเสริมดวงดีกว่านะ เริ่มต้นใหม่ในปี 2019 อีกไม่กี่เดือนนี้ขอให้คนในเกิดในปีชวดนะฮะมีโอกาสในด้านของความมั่นคงโชคทรัพย์และความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะฮะขอให้เฮงปังดังรวยตลอดทั้งปี 2019 ก็แล้วกันดวงดีนะฮะโอกาสมานะฮะโชคลาภสมบูรณ์โชคทรัพย์หลั่งไหลเฮงๆปังๆดังๆรวยๆและอีกหนึ่งเรื่องที่คนเกิดปีชวดอาจจะเครียดในเรื่องปัญหาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นั่นเองขอให้ญาติผู้ใหญ่สุขภาพแข็งแรงฟื้นตัวโดยเร็วครับ